คนละครึ่ง ยืนยันตัวเองง่ายๆ ผ่านแอปมือถือ หรือใครยืนยันตัวเองไม่ผ่าน ลองทำตามวิธีนี้ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับเปิดวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังรับเงิน 3,500 บาท เพื่อใช้งานคนละครึ่งเฟส 2 หลังได้รับ SMS ยืนยันได้รับสิทธิมาตรการคนละครึ่งเฟส 2 พร้อมรู้วิธีแก้ไข กรณีลืมรหัสผ่านสำหรับคนที่เคยมีแอปเป๋าตังบนมือถือแล้ว ครับบรรยากาศในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 นั้นคึกคักไม่เบา โดยระบบเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับใครที่ลงทะเบียนได้สำเร็จ พร้อมได้รับ SMS ยืนยันมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำครับคือการดาวน์โหลดและยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆทั้งระบบ iOS นะครับในส่วนของ iPhone หรือระบบ Android นะครับมาติดตั้งในมือถือของเรานะครับ จากนั้นเราจะมาดูวิธีการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับทำได้ง่ายๆ และก็ทำตามขั้นตอนดังนี้เลยครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลย 1 นะครับ เปิดแอปเป๋าตังนะครับขึ้นมา แล้วกดเลือกไปที่ G Wallet ครับ 2. กรณีลงทะเบียนสำเร็จแล้ว กดเลือกที่แถบเมนู แล้วพิมพ์เข้าไปที่เข้าใช้งาน G Wallet ครับ 3. กดยอมรับข้อตกลงในการให้ข้อมูลนะครับ และให้ความยินยอมของข้อมูลส่วนบุคคล 4. ครับ จากนั้นกดเลือกยืนยันตัวตนนะครับ ด้วยบัตรประชาชนนะครับ กรณีที่ยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทย Next ต้องระบุรหัสพิน 6 หลักนะครับ แล้วข้ามไปขั้นตอนที่ 6 เลยนะครับ แต่ถ้ายืนยันด้วยบัตรประชาชนนะครับ ไปข้อ 5 ครับ ข้อ 5 กดเริ่มถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ เราก็ต้องวางบัตรให้ตรงกับกรอบในกล้องที่เขาให้มานะครับ พร้อมกับกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ เช็คดูอีกทีนะครับ ให้ถูกต้องทุกอย่างนะครับ 6. กดยืนยันเบอร์มือถือของเรานะครับ เพื่อรอรับรหัส OTP นะครับ เมื่อได้รหัสผ่าน SMS แล้วนำมากรอกในช่องนะครับ แล้วกดยืนยัน OTP อีกครั้ง 7. จากนั้นนะครับให้ทำการสแกนใบหน้าของเรานะครับ ยกขึ้นมาครับให้ ตรงที่มันมีแสงสว่างเพียงพอนิดหน่อยนะครับ จะได้เห็นใบหน้าของเราอย่างชัดเจนนะครับ ตามกรอบเขาจะมีกรอบ ใบหน้าของเรานะครับ 8 ถัดมาระบบจะขึ้นข้อความว่ายืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ พร้อมแสดงหน้า Home G Wallet นะครับบนมือถือของเรานะครับ ทั้งนี้ในกรณีที่เราไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับบนมือถือ หรือยืนยันไปแล้วมันไม่ผ่านนะครับ เราสามารถทำได้อีก1ครั้งนะครับ โดยทำที่ตู้ ATM สีเทา หรือเป็นตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยรุ่นใหม่นะครับ โดยไม่ต้องไปที่สาขานะครับทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการยืนยันตัวตนอีกอย่างอีกหนึ่งประเภทเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราค้นหาตู้ ATM กรุงไทยสีเทานะครับ เพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับ โดยการ 1 เปิดแอปพลิเคชัน Google Map ในมือถือของเรานี่แหละครับ มันจะมีแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ATM กรุงไทยนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ 2 เมื่อเราได้นะครับ location หรือสถานที่ที่เราจะไปที่ตู้ ATM กรุงไทยแล้วนะครับ 2 เราต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM กรุงไทยด้วยนะครับ พอไปถึงตู้แล้วนะครับ เลือกเมนูยืนยันตัวตนนะครับ ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับ ขอย้ำว่าไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับ 2. ยืนยันนะครับ การเป็นเจ้าของบัตรประจำตัวประชาชน 3. ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลนะครับ พิสูจน์ตัวตน 4. เสียบบัตรประชาชนของเรานะครับ รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็ 5 เมื่อระบบตรวจสอบ นำบัตรประชาชนของเราออกนะครับ และดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าเรายืนยันในส่วนของ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ผ่านนะครับ เราสามารถเปิด Google Map แล้วก็ค้นหาวิธีการยืนยัน ค้นหาตู้นะครับ ATM รุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทย แล้วก็ไปยืนยันที่นั่นได้ แล้วก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนวิธีการเติมเงินในแอปเป๋าตังเพื่อใช้สิทธิ์ร่วมจ่าย 50% นะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเฟส 2ที่ยังไม่เคยนะครับ เติมเงินลงไปในแอปเป๋าตังนะครับ เราไปดูวิธีการนะครับทำง่ายๆครับ ผู้ใช้งานสามารถเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่าย 50% นะครับ ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าเราจะเติมเงิน ผ่านในส่วนของแอปธนาคารต่างๆ ที่เรามีอยู่นะครับ หรือว่าเติมเงินผ่านตู้ ATM นะครับ หรือจะเป็นการเติมเงินผ่าน QR Code เราสะดวกทางไหนเราก็ทำได้นะครับ วิธีหนึ่งการเติมเงินผ่าน Mobile Banking นะครับ แล้วก็โอนเงินปกติเลยนะครับ มันก็จะมีวิธีการบอกนะครับกรอกรหัสพินนะครับ กรณีผู้ใช้ยังไม่เคยยืนยันตัวตนระบบด้วยรหัสพินนะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 วิธีการเติมเงินผ่านตู้ ATM นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเติมเงินผ่าน Mobile Banking และตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ ไปที่ตู้ของธนาคารนะครับ แล้วก็เลือกเมนูเติมเงินนะครับ เลือกการเติมเงินแบบพร้อมเพย์นะครับ เลือกประเภทบัญชี แล้วก็ระบุหมายเลข G-Wallet ID 15 หลัก และจำนวนเงิน แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ เลือกตกลงเพื่อทำการยืนยันรายการนะครับ ถ้าเป็นตู้ ATM หน้าจอเก่านะครับ ก็เลือกเติมเงินแล้วก็สมัครบริการพร้อมเพย์นะครับ เมนูนี้ 2 ก็คือเลือกเติมเงินแบบพร้อมเพย์นะครับ 3 เลือกประเภทบัญชีนะครับ 4 ระบุหมายเลข G-Wallet 15 หลักเหมือนกัน แล้วก็จำนวนเงินนะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ สุดท้ายเลือกตกลงเพื่อยืนยันทำรายการนะครับ การเติมผ่านตู้ ATM ก็ทำได้ทั้ง 2 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินผ่านกรุงไทย Next หน้าจอแบบใหม่แล้วก็หน้าจอแบบเก่านะครับ แล้วไปดูวิธีที่3นะครับ เติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้โดยเมื่อเลือกธนาคารที่เราต้องการเติมเงินแล้ว ให้เราเลือกช่องทาง QR พร้อมเพย์หลังจากนั้นกดบันทึกรูป QR พร้อมเพย์นะครับ ลงในโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนถัดไปให้เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่คุณมีเพื่อเติมเงินไปยังเมนูนะครับ หรือสแกนจ่าย จากนั้น คลิกกดที่ปุ่มรูปภาพหรือเลือก QR พร้อมเพย์นะครับที่บันทึกไว้ในมือถือของคุณนะครับ แล้วใส่จำนวนเงินที่เราต้องการกดเติมเงินได้เลยนะครับ กรณีที่เราลืมรหัสผ่านเป๋าตังทำยังไงดีนะครับ หลายๆคนนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ผมลืมรหัสผ่านเป๋าตังแบบนี้ทำยังไงได้บ้างนะครับ หากเราเคยติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังบนมือถือแล้วนะครับ แต่ว่าเราลืมรหัสผ่านนะครับ จนทำให้เข้าไปเติมเงินใน G-Wallet ไม่ได้ทำไงดี ใครเจอปัญหานี้ต้องรีบแก้ไขด่วนๆนะครับ ก่อนจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ เพราะว่า ถ้าเราได้สิทธิ์ในการใช้ของโครงการคนละครึ่งแล้วนะครับ มันจะมีกำหนดให้เราใช้ภายใน 10 14 15 วันนะครับ 1. ต้องไปติดต่อยังธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับ และแจ้งพนักงานไปว่าลืมรหัสผ่านนะครับ เข้าใช้งานแอปเป๋าตังเติมเงินใน G-Wallet ไม่ได้นะครับ เราต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนติดไปด้วยนะครับนำไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อยืนยันตัวตนของคุณนะครับผม 3 ก็นำโทรศัพท์มือถือที่ติดตั้งแอปพลิเคชันของเรานะไปด้วยนะครับ เพื่อขอรหัสนะครับ 4 จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการปลดล็อกรหัสผ่านนะครับ และให้ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับผม แล้วก็ข้อควรจำผู้ที่ลืมรหัสผ่านเป๋าตังควรรีบติดต่อธนาคาร เนื่องจากสิทธิ์คนละครึ่งต้องใช้ภายใน 14 วันนะครับ หลังได้รับ SMS ยืนยันนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการนะครับยืนยันตัวตน รวมไปถึงนะครับการยืนยันตัวตนนั้นก็จะสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับก็คือสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมถ้าสมมุติว่า เรายืนยันตัวตนไปแล้วนะครับยืนยันตัวตนไม่ผ่าน เราก็สามารถไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ของธนาคารกรุงไทยนะครับเป็นตู้แบบใหม่ตู้ธนาคารสีเทานะครับสามารถค้นจาก Google Map ได้นะครับตู้ที่ใกล้บ้านของเรานำบัตรประชาชนไปเพื่อทำการยืนยันตัวตนของเรานะครับทำได้ 2 วิธีนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับหรือถ้าสมมุติว่าใครยืนยันตัวตนไม่ผ่านจริงๆนะครับก็ติดต่อธนาคารกรุงไทยใกล้บ้านของเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับและต่อไปนะครับการเติมเงินก็สามารถเติมได้ง่ายๆนะครับ3วิธีนะครับวิธีการเติมเงินผ่าน Mobile Banking นะครับก็เติมผ่าน ในแอป โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ 2 วิธีการเติมเงินผ่านตู้ ATM นะครับ 3 เติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์ใครสะดวกแบบไหนใครสะดวกเติมเงินยังไงนะครับสามารถทำได้เลยนะครับหรือว่าถ้า คนมีอายุหน่อยนะครับทำไม่ได้ก็ ให้ลูกให้หลานนะครับทำให้เติมให้นะครับอย่าลืมว่าต้องใช้สิทธิ์ภายใน14 วันนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราลืมรหัสผ่านเราเคยโหลดเป๋าตังมาแล้วนะครับเราลบไปนะครับสำหรับคนที่ลงโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ที่จะเริ่มใช้วันที่ 1 มกราคม 64 นี้สำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านทำยังไงดีติดต่อธนาคารกรุงไทยเลยครับท่านต้องรีบไปนะครับติดต่อธนาคารกรุงไทยนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับนำโทรศัพท์มือถือของเราไปด้วยนะครับโทรศัพท์ที่เราจะติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับให้เขาทำการรีเซ็ตรหัสผ่านให้หลังจากนั้นนะครับเราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ถ้าใครกลัวลืมก็บันทึกลงในโทรศัพท์ของเราหรือจดไว้นะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่เราไปใช้จ่ายอาจจะต้องมีการใส่รหัสผ่าน ครับและนี่ก็เป็นบทความนะครับที่ผมนำมาส่งต่อนำมามอบให้กับทุกๆคนนะครับหวังว่าการใช้นะครับโครงการนี้จะทำให้ทุกคนนะครับ สะดวกสบายง่ายขึ้นนะครับและก็สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับ SMS นะครับยืนยันตัวตนว่าเราได้สิทธิ์ในการใช้โครงการคนละครึ่งเฟส 2ไหมนะครับทางรัฐแจ้งมาแล้วนะครับทางธนาคารกรุงไทยนะครับบอกว่าต้องรอนะครับ SMS นะครับภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราก็รอดูกันนะครับสำหรับที่ใครลงทะเบียนยังไม่ผ่านนะครับลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งยังไม่ผ่านนั้นก็ สามารถนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับรัฐน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งในส่วนของเฟส 2 หรือเก็บตกนะครับรอบนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีรายชื่อนะครับที่น่าจะคาดว่าน่าจะมีการลงทะเบียนไม่ผ่านหรือ ยังไม่ได้ตามจำนวนนะครับประมาณอีก 500,000 กว่ารายเดี๋ยวก็รอติดตามดูข่าวนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าผมมีความเคลื่อนไหวในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสต่อไปหรือในรายละเอียดอื่นๆต่อไปอีกผมจะรีบนำมานะครับสรุปแล้วก็ นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ